สวัสดีค่ะ พบกับรายการ The Way ถนนคนมีฝันนะคะ รายการที่จะพาเพื่อนๆและน้องๆทุกคนนะคะ ที่มีความฝันเป็นของตัวเอง หรือว่าบางคนที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยอยากจะเรียนอะไรต้องเรียนคณะไหนถึงจะเหมาะสม คุณผู้ชมสามารถติดตามชมได้ในรายการของเราค่ะ ส่วนวันนี้นั้นรายการของเราจะมีอะไรมาให้ได้ติดตามชมกันนั้น เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
รายการของเราในวันนี้น้องๆจะได้พบกับดร.อาจองค์ ชุมสายณอยุธยา อดีตวิศวกร และนักวิทยาศาสตร์แห่งองค์การนาซาเราไปชมกันว่าการสร้างให้ตัวเองเป็นอัจฉริยะต้องทำอย่างไรในช่วงจุดฝันค่ะ และในช่วงตามฝันจากสัปดาห์ที่แล้วน้องๆจากโรงเรียนสารวิทยาได้มาชมการเรียนแพทย์ในชั้นปีที่ 1-3 ของมหาวิทยาลัยรังสิตกันไปแล้ว เดี๋ยวเราไปชมกันว่าในอีก 3 ปีที่เหลือนักศึกษาแพทย์เขาต้องเรียนเกี่ยวกับอะไรกันบ้าง และต่อด้วย B-Quiz by BNet ในช่วงสุดท้ายค่ะ
และในช่วงแรกของรายการของเราวันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพบกับบุคคลหลากหลายอาชีพนะคะ ที่พวกเขาเนี่ยจะมาเล่าความฝันตั้งแต่เด็กๆ จนกระทั่งประสบความสำเร็จในชีวิต จนถึงปัจจุบันเนี่ยได้อย่างไรเพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆนะคะ จะได้ค้นพบตัวเองได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าพูดถึงการเดินทางไปสำรวจนอกโลกหรือว่าดวงดาวดวงอื่นๆเนี่ยนะคะ หลายๆ คนอาจจะคิดว่ามันช่างห่างไกลกับชีวิตคนไทยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าคนไทยเนี่ยไม่เคยเลยที่จะส่งยานอวกาศเนี่ยไปสำรวจที่ดาวดวงอื่นๆ หรือว่านอกโลกเลยสักครั้งเดียวค่ะ แต่คุณผู้ชมเชื่อหรือไม่คะว่าคนไทยนี่แหละค่ะ ที่เป็นคนคิดค้นระบบลงจอดเพื่อไปสำรวจดาวอังคาร และบุคคลที่เราพูดถึงอยู่นี้นะคะ ก็คือดร.อาจองค์ชุมสายณอยุธยาค่ะ อดีตวิศวกรและนักวิทยาศาสตร์แห่งองค์การนาซาค่ะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วงจุดฝัน
เริ่มต้นตั้งแต่ 11 12 เนี่ยนะครับไปอยู่ประเทศอังกฤษ ก็เจอแต่พวกฝรั่งเป็นหลัก พวกฝรั่งนี่เขาก็ซนมากกว่าคนไทยอยู่แล้ว เด็กไทยอยู่แล้ว เขามีเสรีภาพมีอะไรต่ออะไร เขากล้าแสดงออกอะไร ผมก็กล้าแสดงออกเหมือนกับเด็กฝรั่ง ก็เหมือนกับเด็กฝรั่งนั่นเอง แต่เสร็จแล้วคนที่ช่วย ประคับประคองไว้ไม่ให้เลยเถิดออกไปไกลเกินไป ก็คือพี่ชายครับ ดร.สุเมธเนี่ยเป็นคนที่โอ้เดี๋ยวก็มาสอนละทั้งที่เราก็อยู่คนละเมืองนะครับ อย่างในประเทศอังกฤษ ผมอยู่ที่ใกล้ๆลอนดอน พี่ชายอยู่อีกเมืองหนึ่งทางตอนใต้ ติดกับทะเล ของประเทศอังกฤษนะฮะเขาก็จะหาโอกาสเดินทางมา และเขาก็สอนพุทธศาสนาให้ เพราะว่าผมลืมหมดแล้วเป็นฝรั่งเลยนะครับ เหมือนเด็กฝรั่งโตขึ้นมาในต่างประเทศ เขาก็จะสอนคุณธรรมสอนสิ่งที่ดีที่งามให้คอยเตือนสติอยู่เรื่อยๆ ตอนอายุ 15 เนี่ยมันเกิดสิ่งที่มหัศจรรย์ก็คือ ผมตื่นขึ้นมากลางดึกครับ แล้วก็มันก็รู้สึกว่าเห็นแสงสว่างจ้าทั่วไปหมดเลย แล้วก็ได้ยินเสียงพูดกับผม3 ครั้ง เรียกชื่อ3 ครั้ง อาจองค์ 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 ทำไมถึงทำอย่างนี้ ผมตกใจเลยนึกว่าเป็นผี แต่มันก็ไม่ใช่ผี ผมก็รู้สึกมันไม่ใช่ผี แต่ก็เราอย่าไปสนใจเลย นอนหลับก็นอนหลับไป แต่มันเกิดขึ้น3 คืนติดต่อกันครับ นะครับ พอคืนที่3ผมนอนไม่หลับนั่งคิดตลอดเลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าคงจะต้องเป็นอะไรสักอย่างในตัวของเราที่เตือนสติเราว่าเราเป็นเด็กเกเร เราควรจะเปลี่ยนได้แล้ว ก็เลยตัดสินใจเราจะเปลี่ยน ตั้งแต่อายุ 15 ก็เลยเปลี่ยนครับ แล้วก็ไปเจอบทความเกี่ยวกับการฝึกสมาธิ ก็เลยเริ่มฝึกสมาธิ นะฮะ เพราะฉะนั้นแรงบันดาลใจในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นอกจากมีพี่ชายเข้ามาสมทบ แต่มันเป็นแรงบันดาลใจที่เกิดขึ้นในตัวของตัวเองเป็นหลักเลย ที่มาเตือนสติแล้วก็เริ่มฝึกสมาธิ พอฝึกสมาธิชีวิตเปลี่ยนแปลงหมดเลยครับ จิตใจที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายก็มีความสงบนะฮะ ปัญญาเริ่มเกิดขึ้น ความจำดีขึ้น การเรียนหนังสือดีขึ้น ก่อนอายุ 15 เนี่ยสอบได้ที่โหล่ในโรงเรียน พออายุ 15-16 แล้วสอบได้ที่1ในทุกวิชา เรียนอะไรที่จะทำให้เรามีอาชีพได้ดี ในขณะเดียวกันเราก็จะได้มีเวลาที่จะทำสิ่งอื่นๆ ที่จะเป็นประโยชน์ ต่อประเทศชาติต่อสังคมนะครับ ก็เลยตัดสินใจเราไปทาง วิศวะดีกว่า เป็นวิศวะจะสามารถสร้างนู่นสร้างนี่ทำอะไรต่ออะไรคิดค้น ช่วยเหลือทางด้านเทคโนโลยีในประเทศ ซึ่งเทคโนโลยีกำลังเป็นสิ่งที่ เจริญก้าวหน้ามากๆ เราก็น่าจะไปอยู่ตรงนั้น แล้วก็ไปสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในประเทศอังกฤษได้ก็คือมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์นะครับ ที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์เนี่ยการแรกมันเข้ายากคนแข่งขันกันเยอะ แต่เมื่อเข้าไปแล้ว ก็จะเครียดกันมาก นะเพราะว่าเขามีการสอบไล่ปีละหน นอกนั้นไม่มีสอบไม่มีอะไรนะฮะไม่มีคะแนนเก็บ สอบได้ก็ผ่านสอบไม่ได้ก็โดนไล่ออกอย่างเดียวนะครับนั้นทุกคนพอใกล้ๆเวลาจะสอบก็จะเครียดมากเลย นะฮะตอนนี้ผมก็เลยตัดสินใจช่วยทุกคนให้เขาคลายเครียดนะฮะโดยการอบรมสอนสมาธิเพราะตัวเองฝึกมาตั้งแต่อายุ15ใช่ไหมครับพอเข้ามหาวิทยาลัยก็เลยใช้ห้องของผมซึ่งเป็นห้องโบราณเก่าแก่นะครับ จุคนได้70กว่าคนมานั่งพร้อมกันเนี่ยผมก็ตั้งเป็นวงสมาธิแล้วเราก็ฝึกสมาธิกันทุกเช้าเป็นเวลา1ชั่วโมงปรากฏว่า พวกนักศึกษาที่มาฝึกด้วยเนี่ยเขาไม่เครียดเลย นะฮะถึงเวลาก็ไปสอบยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขแล้วก็สอบได้เกียรตินิยมทุกคนตัวผมเองฝึกสมาธิวันละชั่วโมงวันละชั่วโมงตอนอยู่มหาวิทยาลัยก็ปรากฏว่า สอบได้ภายใน2ปีเขาบอกว่าจบแล้วความรู้ทางด้านวิศวะทั้งหมดเขาบอกมีครบแล้วไม่ต้องเรียนต่อก็เลยเรียนแค่2ปีครับเขาก็จบ ในขณะเดียวกันผมก็ไม่ได้นั่งเรียนหนังสือทุกวันทุกวันนะครับก็เป็นนักกีฬาด้วย นะฮะ ก็เป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยในเรื่องของเทนนิสนะฮะเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยในเรื่องของหมากรุกนะครับแล้วก็เล่นไพ่บริดจ์ด้วยนะครับเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำหลายๆอย่างอยู่ในมหาวิทยาลัยแล้วก็เป็นนายกพุทธสมาคมของมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ด้วยตอนทำปริญญาเอกผมก็เป็นนายกพุทธสมาคมของมหาวิทยาลัยลอนดอนคือเน้นทางด้านวิศวะอย่างเดียวตอนนี้นะครับก็ไป เป็นนายกหลายสมาคม สมาคมค้นคว้าเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว UFO จานบินจานผีแล้วก็ไปเป็นนายกของ สมาคมนักเรียนไทยในประเทศอังกฤษด้วยนะครับตอนนั้นก็ได้รับยกย่องให้เป็นประธานของ ทุกๆคนในประเทศอังกฤษผมได้ค้นพบอะไรใหม่ๆหลายอย่างด้วยอาศัยสมาธินะครับแล้วก็เขียนวิทยานิพนธ์ซึ่งมาจากสมาธิล้วนๆเลยนะครับแล้วก็ทำได้อย่างรวดเร็วทั้งๆที่ทำกิจกรรมมากมาย2ปีแรกนี่ทำกิจกรรมเยอะพอปีที่3ทำวิทยานิพนธ์แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะฮะก็จบได้ปริญญาเอกจากที่นั่นครับ
คำถามประจำสัปดาห์นี้ นักศึกษาแพทย์จะได้เรียนตรวจกับคนไข้จริงๆ ในชั้นปีใด หากทราบคำตอบแล้ว โทรมาตามเบอร์โทรศัพท์ข้างหน้าจอนี้ หลังรายการจบเท่านั้นนะคะ 3 สายแรกที่ตอบถูก รับของที่ระลึกจากรายการของเราไปเลย